Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันศุกร์ที่ สิบหก สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ ซีรีส์ มารี มารดาของพระเยซู วันที่ เจ็ด สถานที่ที่ความอัศจรรย์บังเกิด ลูกาสอง ข้อหกถึงเจ็ด ขณะเขาทั้งสองอยู่ที่นั่น ก็ถึงเวลาที่มารีจะคลอดบุตร นางจึงคลอดบุตรชายหัวปี เอาผ้าอ้อมพันและวางไว้ในรางหญ้า เพราะว่าไม่มีที่ว่างในโรงแรมสำหรับพวกเขา ทุกปีในวันคริสต์มาส เรามักได้เห็นรูปปั้นและตุ๊กตาจำลองวันประสูติของพระเยซู หลายคนมักจะวางรางหญ้าเล็กๆเอาไว้ตรงกลาง ให้รายล้อมไปด้วยวัวลาและต้นปาล์ม วางคนเลี้ยงแกะไว้ทางซ้าย และวางพวกนักปราชญ์ไว้ทางขวา ก่อนจะวางพระกุมารเยซูไว้ตรงกลางอย่างระมัดระวัง เรามักจินตนาการภาพว่าพระองค์กำลังนอนหลับแก้มสีชมพู ห่มด้วยผ้าสีพาสเทลลายจุด โดยมีโยเซฟ พร้อมทั้งมารีที่กำลังคุกเข่าอยู่ข้างๆ ภาพจำของมารีในความคิดของหลายคนคือหญิงสาวที่ดูอ่อนหวาน งดงาม มีดวงตาสีดำ และศีรษะของเธอมักจะก้มลงอยู่ สะอาดบริสุทธิ์ เสื้อคลุมสีเหลืองซีดของเธอนั้นไร้ตำหนิ ผ้าคลุมศีรษะของเธอยาวลงมา มีรอยพับที่สมบูรณ์ ไม่มีรอยเปื้อนใดๆ เผยให้เห็นถึงสีหน้าที่สงบนิ่งอย่างสง่างามของเธอ ราวกับว่าเธอไม่ได้เดินทางเป็นระยะทางร้อยไมล์ในขณะที่ตั้งครรภ์ ราวกับว่าเธอไม่ได้ถูกปฏิเสธไม่ให้พักในโรงแรม ราวกับว่าเธอไม่ได้ใช้เวลาหลายชั่วโมงในการคลอดบุตรที่แสนเจ็บปวด ราวกับว่าไม่มีเลือด ไม่มีสิ่งสกปรก ไม่มีเหงื่อหรือกลิ่นเหม็นใด ราวกับว่าเธอไม่ได้ให้กำเนิดบุตรในโรงนาอย่างที่เราได้อ่านกัน บางทีเราทุกคนอาจเข้าใจผิดมาตลอด เหมือนกับภาพของตุ๊กตามารีในวันคริสต์มาส เพราะไม่ใช่ในจุดที่ชีวิตหอมหวานที่เราพบพระเยซู หรือได้เผชิญหน้ากับพระองค์ในรูปแบบใหม่ๆ พระองค์ไม่ได้ประสูติในห้องคลอดปลอดเชื้อที่โรงพยาบาลแบบเรา พระองค์ไม่ได้ถูกห่มด้วยขนแกะนุ่มๆแสนสบาย พระองค์ไม่ได้อยู่ในโรงเรือนที่มีโครงสร้างแข็งแรงสมบูรณ์แบบที่มักสร้างให้พระองค์ แต่เรากลับพบพระองค์อยู่ในสถานที่ที่มีกลิ่นเหม็น ในที่ที่มีเสียงดังรบกวน ในสถานที่ห่างไกล ยากลำบากไม่สะดวกสบาย และตกต่ำที่สุดของชีวิต พระองค์ประสูติในโรงนาแห่งชีวิตของเรา พระองค์ประสูติในสถานที่ที่ดูผิดที่ผิดทาง ไม่เป็นไปอย่างที่เราคิดควรจะเป็นเลยสักนิด ตั้งแต่วินาทีที่พระเยซูเสด็จมาในโลก พระองค์ก็ทรงนำการเปลี่ยนแปลงมาสู่โลก พระองค์เปลี่ยนคอกสัตว์ให้กลายเป็นสถานที่ประสูติของกษัตริย์ ทรงเปลี่ยนรังหญ้าให้กลายเป็นเปลหลวง และเปลี่ยนเด็กสาวธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นมารดาของพระเมสสิยา นั่นแหละคือสิ่งที่พระองค์ทรงทำมาตลอด พระเยซูไม่ได้เข้ามาในชีวิตเราเพื่อแสวงหาสถานที่ที่สวยงามง่ายหรือสะดวกสบาย แต่พระองค์ทรงมาหาเราในรูปแบบใหม่ที่มีชีวิตชีวายิ่งกว่า และทรงเปลี่ยนเราใหม่ ทรงเปลี่ยนชีวิตแสนธรรมดานี้ให้กลายเป็นสถานที่ที่ความอัศจรรย์จะบังเกิด สองโครินธ์ห้าข้อ สิบหกถึงสิบเจ็ด เพราะฉะนั้นตั้งแต่นี้ไป เราจะไม่พิจารณาใครตามมาตรฐานของโลก แม้ว่าเมื่อก่อนเราเคยพิจารณาพระคริสต์ตามมาตรฐานของโลกก็จริง แต่เดี๋ยวนี้เราจะไม่พิจารณาพระองค์เช่นนั้นอีก ฉะนั้นถ้าใครอยู่ในพระคริสต์ เราก็จะเป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว สิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไป นี่แหละกลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น สิ่งที่ต้องใคร่ครวญและสะท้อนคิดในวันนี้ มีพื้นที่ใดในชีวิตของเราที่กำลังรอคอยให้พระเจ้าเข้ามาเปลี่ยนให้กลายเป็นสิ่งใหม่ เป็นสิ่งที่อัศจรรย์หรือไม่ เราจะยอมให้พระเจ้าเข้ามาทำงานของพระองค์ในพื้นที่นั้นได้หรือไม่ มีสิ่งใดบ้างที่เราต้องทำวันนี้ ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระบิดาที่รัก เราสรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงเสด็จมาเพื่อเรา ผู้ทรงนำการเปลี่ยนแปลงมาสู่โลกใบนี้ และมาสู่ชีวิตที่ดูไม่น่ารัก วุ่นวาย และแสนสกปรกของเรา เราขอมอบทุกพื้นที่หัวใจให้พระองค์ครอบครอง ให้พระองค์เปลี่ยนมันให้กลายเป็นสิ่งใหม่ เป็นการอัศจรรย์ที่จะสำแดงให้โลกเห็นความยิ่งใหญ่ของพระองค์ เราขอยอมจำนนและขอมอบชีวิตนี้ตามน้ำพระทัย เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู อาเมน